โอ้ยหมด อะไรโมจิ เอากำลังไปหากำลังไปหา ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยรอช้า เออรู้แล้ว เออไม่ต้องพูดมาก น้อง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 อยู่ไหนน้อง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 กูน้องกูน้องกู เออไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ที่เด็ดมากไม่ จบเลยนะคะ
ตกถุงละ
ว้าว
กล่องไปแบบ โฮนอารมณ์
ว้าว
ในกล่องเขาจะ
ดั้งเดิมเผ็ดน้อย2แต่ถ้าอยากได้ spicy เผ็ดมากทั้งหมดเลย แจ้งหมายเหตุในตะกร้าได้เลยครับ แจ้งหมายเหตุในตะกร้าได้เลย หรือว่าอยากจะได้ original ทั้ง
What?
คุณข้าวเมาคุณข้าวเมาคุณข้าว
มีให้ด้วยนะลูกค้าประมาณ
ว้าว
เก็บดีเก็บดีตั้งใจมอง
อืม
ใช่
เฉพาะไลน์นี้เท่านั้นเดี๋ยวถ้าน้องลงไลน์แล้วราคาจะดีดไปที่ 199 บาทเหมือนเดิมนะคะ
ครบนะคะ เปิดพร้อมกัน
ราคานี้มาเฉพาะไลน์นี้เท่านั้น เดี๋ยวถ้าน้องลงไลน์แล้วราคาจะดีดไปที่เดิม 199 บาท นาทีทอง flash sale เฉพาะไลน์นี้นะคะ 19 บาท 19 บาท 19 บาท รีบจัดกันให้ไวนะคะ นาทีทองวันนี้นะคะ เหลือเพียงแค่ 19 บาทสำหรับเครื่องพ่นอโรมาตัวนี้นะคะ ไม่มีที่ไหนให้เท่านี้แล้วนะคะ น้องบอก
พ่อขาเริ่มไม่สบายนิดนึงค่ะ
สุดวันนี้เท่านั้นนะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว
น้องเกดน่ารักกว่า
ว้าว
ชินนามอนกับแฟน
ชินามอนอะ
แบบอะไรหรอครับ
จักรยานนรกค่ะ อยู่เป็นเพื่อต้องปลา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเกม
พี่สวยมาก
ขอบคุณครับ
พี่ครับ
ครับผม
พี่ไม่รักแฟน
ใช่ไม่รักแฟนรักชินน้ำมันมากกว่า พรุ่งนี้ผมจะไปแข่งฟุตซอลขอใจนะครับ สู้ๆค่ะ
หน่อยอ่ะ
ฮะ ว้าว
เนี่ย หรือจะเป็นตาม
460จ้า490ทุกคน
ฮะ
มีตอนนี้เท่านั้นทุกคนรีบกดเลย รีบกดรีบกดเพราะว่าเดี๋ยวตะกร้าจะหายไปแล้วนะคะ มันจะขึ้นมา แล้วมันก็จะหายไปนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นใครอยากได้ต้องรีบกดนะรีบกดเลย
เห็นไหมครับ
สุดยอด เอ้ามีคนบอกว่าทำไมผมมีปลายทาง
คือของครีม ซื้อครีมปกติมีปลายทางแต่ พิเศษที่มีลาบูบูไม่มีปลายทาง
เออ
อยากฟังพี่แมนเมดเดย์พูดแล้วมันเท่ไหม เอออยากได้
แล้วมันเท่ไหมครับ แฟนผมบอกว่าผมเท่ระเบิด
เออไม่แล้วพูดน้องเอวาบอกว่า
น้องเอวาบอกว่าผมเท่ระเบิด
เออแฟนคลับชอบมาก
ว้าว
เออ เนี่ยแฟนคลับชอบมาก
เท่ไหมน้อง
ตะกร้าชุดเอวาเปิดนะคะ แต่ว่าจะเปิด1 ชั่วโมงสุดท้ายนะคะ จะเป็นออเดอร์ซื้อเนวาแถมเสื้อมือสองชุดมือสองของเอวานะคะ ซื้อเนวาได้เสื้อมือสองของเอวา
ตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋า
อ๋อ
คนส่งระเบิดเนี่ยชอบส่งให้มันกระเด้งไปทาง
เดี๋ยวให้ตาอื่นบ้างไง
รีบไรคุณรีบ
อ๋อโอ้โหติดใจแมงมุมก็ไม่หยุด แต่ละคนเนี่ย
No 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 เฮ้ยยูมันอะไรกัน
ใครเข้ามาใหม่เองฟังพี่นะ อย่าเพิ่งกดติดตุ่มอย่าเพิ่งเคาะจอกันคนดู
โอเค <coughs> ไม่อยากให้ทุกคนดู แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> มาครับ ใช่แล้ว ต้องเป็นอัน นี้ อยู่แล้วใช่ <coughs> ว้าว ว้าว ว้าวทุกคน ใช่แน่นอนครับ <coughs> ผมไปเจอคลิปหนึ่งมัน
แบมส้มตำเปล่า
มากๆครับ มันมากๆและมันมาก
ไม่ได้มีขนมจีนนะส้มตำเหมือนที่แม่เคยกินอ่ะ
ใช่มาจากคลิปนี้ <coughs> จำได้มาจากคลิปนี้ <coughs> จำได้มาจากคลิปนี้
ไม่กินใช่ไหมลูก
ไม่ สิ ผมจะดู นี่ทุกคนไม่ได้มาจากคลิปนี้ใช่ไหม อาจจะเป็นคลิปนี้ อ่ะ ใช่อาจจะเป็นคลิปนี้ทุกคน ไม่คลิปไม่เจอ เซ็งแล้ว
DIY ตั้งแต่มันทำโลตัสใหม่
เซ็งแล้วหาคลิปไม่เจอ
น่าเดินเลย
<coughs>
เดินลำบากมากเลยอ่ะ
ผมหาทุกคนผมหาคลิปไม่เจอ
ส่วนที่ว่าเป็นของกินของใช้เหรอ
ไม่รู้ แต่ก่อนก็ประมวลผลอะไรเปล่าวะ
อ๋อ DIY
เออ
<coughs> ทุกคนผมหาคลิปไม่เจอ
เมื่อก่อนมันกว้างมันเดินง่ายทุกวันนี้แคบแบบโอ้โห
เป็นที่แขวนฝักบัวมีไหม
หาคลิปไม่เจอทุกคน
เต็มหมดแล้วทุกห้อง
ทุกคนทำเป็นคลิปนี้
แต่ถ้าลูกในห้องพักมันก็แล้วแต่
<coughs>
ก่อนเดินซื้อของเดินเลือกกันเพลินเลยทุกวันนี้
เช ว้า ไม่ แค่ทุกคนเอาง่ายๆว่าผมหาคลิปไม่เจอด้วยกัน <coughs> ไม่ ผมหาคลิปไม่เจอ <coughs> ผมหาคลิปไม่เจอนะครับทุกคน และนี่มันคืออะไร <coughs> โอเค มาหาคลิปนี้ด้วยกัน
พรุ่งนี้เหรอ มาซื้อข้าว
ผมหาคลิปไม่เจอ
แต่ก็ไม่อาจเพราะว่าติดอยู่
ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องดูแล้ว
อาจจะมาแต่ไม่
<coughs> โจทุกคน
เขาก็เคยมา
ผมหาคลิปไม่เจอจริงๆ ฮะ ฮะ ฮะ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  ฮะ yes.